โลกช็อก สหรัฐประกาศบริหารเวเนซุเอลาชั่วคราว วันนี้สถานการณ์ในเวเนซุเอลากลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของโลกค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์แถลงว่าสหรัฐจะเข้าบริหารเวเนซุเอลาชั่วคราว หลังปฏิบัติการพิเศษสามารถจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรได้สำเร็จค่ะ ทรัมป์ระบุว่าสหรัฐจะดูแลประเทศจนกว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่ปลอดภัยเหมาะสมและเป็นธรรม พร้อมย้ำว่าไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายซ้ำรอยเดิมเหมือนหลายปีที่ผ่านมา หนึ่งในแผนหลักก็คือการส่งบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ เข้าไปฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของเวเนซุเอลา แม้ sanction น้ำมันยังคงมีผลเต็มรูปแบบก็ตาม ด้านเดลซีโรดริเกส รองประธานาธิบดีเวเนซุเอลาออกมาประณามทันทีนะคะว่าเป็นการลักพาตัว และย้ำว่าเวเนซุเอลาจะไม่ยอมเป็นอาณานิคม พร้อมเรียกร้องให้ส่งตัวมาดูโรกลับประเทศค่ะ ทรัมป์เปิดเผยว่ามาดูโรและภรรยากำลังถูกส่งตัวไปที่นิวยอร์กเพื่อเผชิญข้อกล่าวหาหนักหลายกระทง ตั้งแต่คดียาเสพติด อาวุธ ไปจนถึงสมคบคิดก่อการร้าย โดยย้ำว่าปฏิบัติการครั้งนี้ไม่มีทหารอเมริกันเสียชีวิตค่ะ กองทัพสหรัฐระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เครื่องบินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ รวมถึง เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า และโดรนจำนวนมาก พร้อมหน่วยเฮลิคอปเตอร์ที่บุกเข้าจับกุมมาดูโรในช่วงตีสองตามเวลาคารากัสค่ะ มาดูปฏิกิริยาทั่วโลกกันบ้างค่ะ เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก และหลายประเทศก็ออกมาแสดงท่าทีอย่างเร่งด่วนค่ะ โดย บี บี ซี รายงานว่าสหราชอาณาจักร นายกเกียร์สตาร์เมอร์ ระบุว่าไม่เสียใจต่อการสิ้นสุดยุคมาดูโร แต่ปฏิเสธตอบว่าปฏิบัติการของสหรัฐผิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ ด้านรัสเซีย กระทรวงการต่างประเทศเรียกร้องให้สหรัฐปล่อยตัวประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งของประเทศอธิปไตย และย้ำว่าควรมีการเจรจาระหว่างสองประเทศค่ะ ส่วนจีนแถลงว่ารู้สึกตกตะลึงอย่างยิ่ง และประณามการใช้กำลังอย่างโจ่งแจ้งของสหรัฐ พร้อมเรียกร้องให้เคารพกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ส่วนสหประชาชาติค่ะ เลขาธิการอันโตนิโอ กูเตเรส ระบุว่าสิ่งนี้เรียกการกระทำแบบ deeply alarm เตือนว่านี่อาจจะเป็นแบบอย่างที่อันตราย พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ส่วนทางด้านการเมืองภายในเวเนซุเอลา ฝ่ายต่อต้านนำโดยมาเรียโครินามาชาโด ประกาศว่าพร้อมเข้าบริหารประเทศ และเรียกร้องให้กองทัพยอมรับเอ็ดมุนโด กอนซาเลส ผู้สมัครตัวแทนของเธอ แต่ทรัมป์กลับแสดงความไม่มั่นใจ โดยบอกว่าเธอไม่ได้รับการยอมรับเพียงพอในประเทศค่ะ ในสหรัฐเองก็มีเสียงวิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ แม้ว่าเดโมแครตเตือนว่าการใช้กำลังโดยไม่ผ่านสภาคองเกรสอาจจะนำไปสู่สงครามที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฝ่ายริพับลิกันบางส่วนยกย่องว่าเป็นก้าวสำคัญในการนำมาดูโรเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ ทรัมป์ตอบโต้ว่าการแจ้งสภาล่วงหน้าอาจจะทำให้ข้อมูลรั่วไหล และปฏิบัติการอาจจะล้มเหลว ทั้งนี้ทรัมป์ทิ้งท้ายส่งข้อความถึงชาวเวเนซุเอลาว่าคุณจะได้สันติภาพ ความยุติธรรม และทรัพย์สมบัติที่ควรเป็นของคุณมานานแล้ว แต่ถูกขโมยไป